สามเริ่ม
กลับไปวะ
ปะกลับปะ กลับกันเถอะโอ้
อืม
อะไร เฮ้ยจะกลับวะเนี่ย ปะปะกลับ ปะปะกลับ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 ปะ
ค่ำแล้วนี่ มันค่ำแล้วไหม
กลับกลับกลับโอ้ไม่อยากกลับกันอยู่ดีดี วุ่นวาย เฮ้ยวุ่นวายเว้ย ใครอยากอยู่นี่ อ่านั่งนั่งนั่งอ่านั่งอยู่นี่ก่อนอ่ะนั่งโอ้ไม่กลับก็ได้อยู่นี่แหละโอ้
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยไม่กลับหรอก
ยอมแล้วยอมแล้ว
หันเห็นไหมแบบนี้เพื่อนมา
แม่แม่วะเนี่ย ไม่ใช่อะไร
โตโตอย่าไปยุ่งกับมันนะ ถ้ายุ่งอ่ะเธอจะ
จะพูดใช่ไหม
โอ้โหนาเฮียนก็นาแหลมพอกัน
เห็นแล้ว
ไม่ต้องไปใกล้นะ
โอ้หน้ามัน หน้าเอาเรื่องเร็ว โอ้
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ
เก๋
ใครอะลูก
เก๋วะเนี่ย
โอ้โหบุ๊ก accessory เยอะกว่าลูก ไม่ต้องไปยุ่งกับเธอ โตโตเราทำเป็นลุกหนี ปะ กลับดีกว่าปะ กลับโอ้กลับกลับปะปะปะกลับกลับ
กลับแล้วกลับแล้ว
กลับกันเถอะ บุ๊กบุ๊กบุ๊กปะ บุ๊ก
เพื่อน เจ้าของไม่ใช่หรอ
ไปวิ่งหลบหนีมา กลับเปล่า
เป็นไงมั้ง
อย่าไปยุ่งนะเดี๋ยวมันจะ ไปลูกปะ วันนี้บุ๊กขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับบุ๊กปะ